ทุกอย่างเมื่อเรานั่งอยู่นั้นไม่ต้องรับรู้อารมณ์ เมื่อมันมาถึงอารมณ์เข้ามากระทบกระทั่งรู้สึกเมื่อไรได้เป็นต้นรู้สึกในจิตของเราปล่อยซะก่อนมันจะดีจะชั่วก็ช่างมันในเวลานั้นไม่ใช่ธุระหน้าที่ของเราจะไปจัดแจงในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยมันออกไปเสียก่อนแล้วกำหนดลมเราดื้อเท่านั้นให้มีความรู้สึกตั้งแต่ลมอย่างเดียวเข้าออกแล้วให้มันสบาย อย่าให้มันทุกข์พอมันสั้น ทุกข์พอมันยาว อย่าให้มันทุกข์ไม่ให้มันทุกข์ดูลมหายใจอย่าให้มีความกดดัน คืออย่าให้ยึดมั่นคือให้รู้แล้วให้ปล่อยตามสภาวะของมันอย่างนั้น ให้ถึงความสงบต่อไปก็มันจะจิตมันก็จะวางลมหายใจแล้วก็จะเบา เบาไปผลที่สุดลมหายใจมันจะน้อยไปก็น้อยไปน้อยไปจนกว่ากระทั่งลมปรากฏว่ามันไม่มีลมในเวลานั้นก็จิตมันก็จะเบากายมันก็จะเบา การเหน็ดเหนื่อยเลิกหมดแล้วมีเหลือความรู้อันเดียวอยู่อย่างนั้นนั่นเรียกว่าจิตมันเปลี่ยนไปหาความสงบแล้วนี่พูดถึงการกระทำในเวลาเรานั่งสมาธิอย่างเดียวนะ นี่พูดอย่างนี้